วันนี้
เพลงแรกจังหวะยังไงนะ เอออ่าโอเค เออแล้วคนอื่นไปไหนหมดอะ เออ อ่า เล่นตั้งแต่เขาดาวเลยเหรอ เออ พอหนูบอกให้ปรบมืออะค่อยเข้าเต็มก็ได้เออ เหตุนั้น เหตุนั้น เมื่อเรา ได้เป็นคน ชอบธรรม โดยความเชื่อเรานั้นเรามีสันติสุขโดยพระเจ้า ทางพระเยซูคริสต์เพราะว่าความรักพระเจ้าได้เข้าสู่จิตใจของเรา ทางพระวิญญาณบริสุทธิ์บริสุทธิ์ซึ่งพระองค์ประทานแก่เรา ชูวี ชูวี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 อุ้มปังปัง อายา อายา ชูวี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 อุ้มปังปัง อายา อายาเพราะว่าความรักพระเจ้าได้เข้าสู่จิตใจของเรา ทางพระวิญญาณบริสุทธิ์บริสุทธิ์ซึ่งพระองค์ประทานแก่เรา intro intro หน่อย อ่า เดี๋ยวให้ที่ประชุมเต้นตามคอรัสนะคะ เหตุนั้น เหตุนั้น เมื่อเรา ได้เป็นคน ชอบธรรม โดยความเชื่อเรานั้นเรามีสันติสุขโดยพระเจ้า ทางพระเยซูคริสต์เพราะว่าความรักพระเจ้าได้เข้าสู่จิตใจของเรา ทางพระวิญญาณบริสุทธิ์บริสุทธิ์ซึ่งพระองค์ประ ทานแก่เราชูวีเต้นด้วยกัน ชูวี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 อุ้มปัมปัม อายาโน้ตแถวข้าง ชูวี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 อุ้มปัมปัม อายา อายาเพราะว่าความรักพระเจ้าได้เข้าสู่จิตใจของเรา ทางพระวิญญาณบริสุทธิ์บริสุทธิ์ซึ่งพระองค์ พระทานแก่เราชูวีด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ชูวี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 อุ้มปัมปัม อายา อายา ชูวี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 อุ้มปัมปัม อายา อายาเพราะว่าความรักพระเจ้าได้เข้าสู่จิตใจของเรา ทางพระวิญญาณบริสุทธิ์บริสุทธิ์ซึ่งพระองค์ ประทานแก่เราชูวีรอบสุดท้ายเหลือแต่กลอง ชูวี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 อุ้มปัมปัม อายา อายา ชูวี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 อุ้มปัมปัม อายา อายาเพราะว่าความรักพระเจ้าได้เข้าสู่จิตใจของเรา ทางพระวิญญาณบริสุทธิ์บริสุทธิ์ซึ่งพระองค์ประทานแก่เรา ทุกคนน่าจะหายปวดเมื่อยกันแล้ว <laughs> อันนี้ก็จะพูดเข้าเพลง ถ้าพูดยาวก็วน intro ไปเรื่อยๆก็ได้ พระบิดาผู้ทรงเมตตา ข้าวิงวอนเฝ้าทูลพระองค์โปรดทรงรับฟัง ถ้อยคำของใจ โปรดทรงนำให้คนมากมาย ได้เข้ามาในทางพระองค์เปลี่ยนแดนมืดมน สู่ความงดงาม เพื่อทุกคนจะ มากราบนมัสการ เพื่อทุกวิญญาณจะเป็นไทย แผ่นดินนี้จะเป็นของพระองค์ให้ทุกหัวใจได้น้อมก้มลงนมัสการ ให้เพลงสรรเสริญร้องออกไปโปรดเทพระพรความรักมากมายให้ทุกทุกคนโห่ร้องด้วยกันเพราะเป็นไทย ให้แผ่นดินนี้เป็นของพระองค์ โปรดนำให้คนมากมาย โปรดทรงนำให้คนมากมาย ให้แผ่นดินได้เป็นพระพรประกาศพระนาม พระเจ้ายิ่งใหญ่ เพื่อทุกคนจะ มากราบนมัสการ เพื่อทุกวิญญาณจะเป็นไทย แผ่นดินนี้จะเป็นของพระองค์ให้ทุกหัวใจได้น้อมก้มลงนมัสการ ให้เพลงสรรเสริญร้องออกไปโปรดเทพระพรความรักมากมายให้ทุกทุกคนโห่ร้องด้วยกันเพราะเป็นไทย ให้แผ่นดินนี้เป็นของพระองค์ ของพระองค์ อ๋อจบรอบแล้วเหรอ เอาสองรอบเดียว ขอโทษค่ะ พี่เขาได้ เพื่อทุกคนจะ มากราบนมัสการ เพื่อทุกวิญญาณจะเป็นไทยเพื่อทุกคนจะมาเพื่อทุกคน จะ มากราบนมัสการ เพื่อทุกวิญญาณจะเป็นไทยเพื่อทุกคน เพื่อทุกคนจะ มากราบนมัสการ เพื่อทุกวิญญาณจะเป็นไทย แผ่นดินนี้จะเป็นของพระองค์ให้ทุกหัวใจได้น้อมก้มลงนมัสการ ให้เพลงสรรเสริญร้องออกไปว่าเทพระพรความรักมากมายให้ทุกทุกคนโห่ร้องด้วยกันเพราะเป็นไทย ให้แผ่นดินนี้เป็นของพระแผ่นดินนี้จะเป็นของพระองค์ให้ทุกหัวใจได้น้อมก้มลงนมัสการ ให้เพลงสรรเสริญร้องออกไปว่าเทพระพรความรักมากมายให้ทุกทุกคนโห่ร้องด้วยกันเพราะเป็นไทย ให้แผ่นดินนี้เป็นของพระองค์ ของพระองค์ พระองค์
เดี๋ยวมันมีตอน
โซโล่คือมันมันคือสองรอบเนาะ
มันคือสองรอบแต่เมื่อกี้เล่นรอบเดียวเอาสองรอบนะ fix เลยนะ
โอเค มันจะยาวเท่าเท่าอันเมื่อกี้ไหมคะ หรือมัน
ใช่แต่ว่า
โอเค
เออ
แต่ว่าเมื่อกี้มีแบบช็อกนิดนึงใช่ไหมเพราะว่าตอนแรกเป็นรอบเดียวโอเคค่ะได้ได้ได้ สองรอบ อือฮึ อันนี้ก็จะมีพูด ก็ค่อยๆมาก็ได้ intro ถึงแม้ว่าธีมหลักในของวันนี้มันจะเป็นฟื้นฟูพักสงบแต่ว่าจริงๆเลือกให้เพลงนี้อยู่ตรงกลางเพราะว่ารู้สึกว่า ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาแบบ เออ เวลาเฝ้าเดี่ยวอะไรเงี้ยคำว่าถ่อมใจมันแบบมาทัชใจก็เลยคิดว่าแบบมันเป็น มันเป็นคำที่อยู่ในชีวิตมาแบบถ้าเป็นคริสเตียนมาเราก็จะต้องมีความถ่อมใจแหละเป็นเรื่องที่แบบเราฟังมาตลอดแต่ว่ามันทำยากอะไรเงี้ยก็ อยากอยากให้แบบว่าเราสามารถถ่อมใจเพื่อที่เราจะเข้ามาหาพระเจ้าได้เพราะว่าหลายครั้งพอใจเราไม่ได้ถ่อมลงจริงๆเราจะมองไม่เห็นสิ่งที่พระเจ้าบอกเราเราจะไม่เห็นพระเจ้าในชีวิตเรา เว ลานี้เราจะถ่อม ตัวลง อธิษฐานแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ โปรดทรงชำระให้ใจบริสุทธิ์ อภัยบาปผิดที่ได้ทำ เวลานี้เราจะถ่อม ตัวลง อธิษฐานแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ โปรดทรงชำระให้ใจบริสุทธิ์ อภัยบาปผิดที่ได้ทำ แล้วพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเราและพระทัยพระองค์จะอยู่ ด้วยกับเรา เสมอจะรักษา แผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรง เป็นนิจ ด้วยใจ ชอกช้ำใจที่อ่อนโรยแรงอธิษฐานแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ โปรดทรงชำระให้ใจบริสุทธิ์ อภัยบาปผิดที่ได้ทำ แล้วพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเราและพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเรา เสมอจะรักษาแผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนิจ ด้วยใจ ชอกช้ำใจที่อ่อนโรยแรง อธิษฐานแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ โปรดทรงชำระให้ ใจบริสุทธิ์ อภัยบาปผิดที่ได้ทำ แล้วพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเราและพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเราเสมอจะรักษา แผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรง เป็นนิจ แล้วพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเราและพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเรา เสมอจะรักษา แผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรง เป็นนิจ แล้วพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเราและพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเรา เสมอจะรักษา แผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรง เป็นนิจ ขอ intro อีกรอบหนึ่งเผื่อพูด สอนข้าไว้ ภายใต้ปีกพระองค์ ปกคลุม ข้า ในพระหัตถ์อัน ยิ่งใหญ่ เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับ พระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่ง ใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า วิญญาณพักสงบ ในพระเยซู โดยฤทธิ์อำนาจ ข้ายอมและไว้ วางใจ เมื่อพายุพัดมาและฟ้า ค คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า วิญญาณพักสงบ ในพระเยซู โดยฤทธิ์อำนาจ ข้ายอมและไว้ วางใจ เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆ ข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไปอยู่กับพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า ข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า ข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า ถ้าหากจะเจอ ปัญหา ขอฝากให้องค์ พระคริสต์นำพา ให้ผ่านเหมือนใน วันนี้ พรุ่งนี้ ถ้าหากจะดีจะร้าย ไม่หวั่นไม่กลัวแต่ขอวางใจ ให้พระเยซู นำทาง
พรุ่งนี้ เราจะได้พบอะไร คงมีคำถามมากมาย ที่ไม่อาจรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็น อย่างไร
เราจะได้พบความสุข หรือเราจะต้องทุกข์เท่าไร คงไม่อาจทำให้เป็นเหมือนที่เราตั้งใจ ถ้าหากจะเจอปัญหา ขอฝากให้องค์ พระคริสต์นำพา ให้ผ่านเหมือนในวันนี้ พรุ่งนี้ แม้อาจจะดี จะร้าย ไม่หวั่นไม่กลัวแต่ ขอวางใจ ให้พระเยซู นำทาง พรุ่งนี้ ถ้าหากจะเจอปัญหา ขอฝากให้องค์ พระคริสต์นำพา ให้ผ่านเหมือนใน วันนี้ จะอาจจะดี จะร้าย ไม่หวั่นไม่กลัวแต่ขอวางใจ ให้พระเยซู นำทาง พรุ่งนี้ ถ้าอาจจะดี จะร้าย ไม่หวั่นไม่กลัวแต่ขอวางใจ ให้พระเยซู นำทาง จริงๆฮุกสุดท้ายเมื่อกี้มันเป็นฮุกเบาแต่ว่าหนูทำมือไม่ทัน
ไม่เบา
<laughs> ใช่ปะ
พี่เคน on เหมือนอันแรกอันสอง on เหมือนกันดีไหม on C sharp แปลกๆเนาะ